สวัสดีค่ะ ตกลงแล้วเนี่ยบริษัทรับเหมาแรงงานที่เขาส่งพนักงานไปทำงานตามบริษัทลูกค้าต่างๆนะคะเขาจำเป็นต้องจ้างคนพิการตามกฎหมายหรือว่าต้องส่งเงินเข้ากองทุนไหมคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กัน จากคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษที่ สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า หก หนึ่ง ค่ะ
ใช่ครับ คือคดีนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หน่วยงานรัฐเข้าฟ้องบริษัทรับเหมาแรงงานโดยตรงเลยนะครับ
อ๋อ ฟ้องเองเลย
ครับ เรื่องมันเริ่มจาก เอ่อหน่วยงานรัฐเขามองว่าบริษัทเนี่ยมีลูกจ้างเกิน หนึ่งร้อย คนแล้ว
ค่ะ
ซึ่งตามกฎหมายส่งเสริมคนพิการปี ห้าสิบ เนี่ย มาตรา สามสิบสามถึงสามสิบห้า เขาก็กำหนดไว้ว่า เออ ต้องจ้างคนพิการตามสัดส่วนนะ
อือหือ
หรือถ้าไม่จ้างก็ต้องให้สัมปทานจัดสถานที่ หรือว่าส่งเงินเข้ากองทุนแทนไปเลย
แล้วเอ่อบริษัทนี้เขาไม่ได้ทำตามนั้นเหรอคะ
ก็ตามที่หน่วยงานรัฐเขาฟ้องมาก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ไม่ว่าจะจ้างหรือส่งเงิน
เอ้า เหรอคะ
ครับ แม้ว่าจะมีการแจ้งเตือนไปแล้วเขาก็เอ่อยังเพิกเฉยอยู่ ทางหน่วยงานรัฐก็เลยฟ้องเรียกเงินที่ต้องส่งเข้ากองทุนย้อนหลังไป
โห ยอดเงินเยอะไหมคะ
ก็เป็นเงินต้นนี่ประมาณสามล้านสามนะครับ แล้วก็มีบวกดอกเบี้ยเข้าไปอีก รวมๆแล้วก็เกือบเกือบสี่ล้านบาทได้ครับ
เกือบสี่ล้าน แล้วทางฝั่งบริษัทรับเหมาล่ะคะ เขาสู้คดียังไง ทำไมเขาถึงคิดว่าตัวเองไม่ต้องจ่ายตรงนี้
ครับ ประเด็นที่เขาสู้หลักๆเลยคือเขาบอกว่าเขาเป็นแค่เหมือนตัวกลางเป็นผู้จัดหาคนเฉยๆนะครับ แล้วก็ส่งคนไปทำงานที่บริษัทลูกค้า
ค่ะ
ไม่ได้มีสถานประกอบการจริงๆจังๆเป็นของตัวเอง พนักงานก็กระจายกระจายกันไปทำงานที่อื่นหมดเลย
อ๋อ
เขาก็เลยแย้งว่าแบบนี้เขาไม่น่าจะเข้าข่ายเป็นนายจ้าง หรือว่ามีสถานประกอบการตามนิยามของกฎหมายฉบับนี้นะครับ
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าธุรกิจ Outsource เดี๋ยวนี้ก็เยอะมาก ทำงานแบบนี้กันเยอะเลย แล้วผลตัดสินสุดท้ายออกมาเป็นยังไงคะ
คือศาลแรงงานกลางเนี่ยพิพากษาให้บริษัทแพ้คดีไปก่อนครับ
อ้าว แพ้ตั้งแต่ศาลแรก
ใช่ครับ ต้องจ่ายเงินตามที่ถูกฟ้องมาเลย บริษัทเขาก็เลยอุทธรณ์ต่อไปที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งศาลนี้ก็จะดูคดีที่ซับซ้อนหน่อยเป็นคดีเฉพาะทางอย่างคดีแรงงานนี่แหละครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินยืนตามศาลแรงงานกลางครับ
ยืนตามเดิม แปลว่าศาลอุทธรณ์ก็มองต่างจากที่บริษัทเขาแย้งมาเหมือนกัน มีเหตุผลหลักๆ อะไรบ้างคะที่ศาลให้น้ำหนัก
ครับ หลักๆที่ศาลท่านให้เหตุผลไว้นิวสามข้อนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยศาลมองลึกลงไปดูพฤติการจริง
ค่ะ พฤติการ
ๆครับ พบว่าบริษัทนี่แหละเป็นคนรับสมัครพนักงานเอง จัดการฝึกอบรมให้พนักงานเอง แล้วก็เป็นคนจ่ายเงินสมทบประกันสังคมให้ด้วย
อ๋อ ทำเองหมดเลย
ใช่ครับ แถมในสัญญาที่บริษัทนี้ไปทำกับลูกค้า ก็ยังระบุชัดๆเลยว่าเป็นการส่งพนักงานของบริษัทจำเลยไปทำงาน
อือหือ ชัดเจนเลยนะคะ
ศาลก็เลยชี้ว่า เออ พฤติกรรมแบบนี้มันชัดเลยนะว่าเป็นนายจ้างโดยตรง ไม่ใช่แค่ตัวกลางเฉยๆ
น่าสนใจมากค่ะ คือถึงแม้จะไม่มีออฟฟิศใหญ่ให้พนักงานมานั่งทำงานรวมกัน แต่ไอการจัดการเบื้องหลังพวกนี้แหละที่มันบ่งชี้ความเป็นนายจ้าง
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็นำไปสู่เหตุผลข้อที่สองด้วย
ค่ะ ข้อสองคืออะไรคะ
ข้อสองคือศาลมองว่าไอ้หน้าที่ตามกฎหมายคนพิการฉบับนี้เนี่ยมันไม่ได้ผูกติดหรือยึดติดว่านายจ้างจะต้องมีสถานประกอบการเป็นออฟฟิศใหญ่ๆหรือว่าพนักงานต้องมาทำงานรวมกันที่ไหนที่หนึ่ง
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับสถานที่
ใช่ครับแค่มีสถานะเป็นนายจ้างแล้วก็มีลูกจ้างถึงเกณฑ์คือหนึ่งร้อยคนขึ้นไป
ค่ะ
ซึ่งการนับร้อยคนเนี่ยก็นับรวมหมดเลยนะครับพนักงานทุกคนที่บริษัทจ้างไม่ว่าจะส่งไปทำงานข้างนอกที่ไหนก็ตาม
อ๋อ นับรวมหมดเลย
ครับพอนับรวมแล้วถึงเกณฑ์ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้อยู่ดี
ชัดเจนมากค่ะ แล้วเหตุผลข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายนี้ออกแนวเป็นประเด็นทางเทคนิคในการสู้คดีนิดหนึ่งครับคือบริษัทเนี่ยเขาพยายามยกประเด็นเรื่องเอ่อวิธีการคำนวณยอดเงินที่ต้องส่งเข้ากองทุนว่ามันไม่ถูกต้องนะ
ค่ะ
เขาเพิ่งมายกประเด็นนี้สู้ในชั้นอุทธรณ์นะครับ
อ้าว เพิ่งมาสู้ทีหลัง
ใช่ครับศาลก็เลยชี้ว่าอ้าวประเด็นนี้คุณไม่ได้ยกขึ้นมาสู้ไว้ตั้งแต่ตอนอยู่ศาลแรงงานกลางนี่นา
อือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นข้อต้องห้ามอุทธรณ์ไปศาลอุทธรณ์ก็เลยไม่รับวินิจฉัยประเด็นนี้ให้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือมีอะไรต้องสู้ ต้องยกมาให้หมดตั้งแต่ศาลแรก ไม่งั้นก็เสียสิทธิ์ไปเลย
ถูกต้องครับพลาดโอกาสที่จะโต้แย้งในประเด็นนั้นไปเลยสรุปสุดท้ายบริษัทก็เลยต้องชำระเงินตามคำพิพากษาคือเกือบสี่ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของเงินต้นประมาณสามล้านสามนั่นแหละครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นไปตามนั้นนะคะ งั้นถ้าเราจะลองสกัดบทเรียนสำคัญสำคัญจากคดีนี้ ให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจ Outsource หรือรับเหมาแรงงานเนี่ยค่ะ จะมีข้อคิดอะไรบ้างคะ
ครับบทเรียนแรกที่ชัดเจนเลยคืออย่าไปดูแค่ว่ามีออฟฟิศใหญ่โตไหมหรือพนักงานนั่งทำงานที่ไหนนะครับสถานะนายจ้างเนี่ยศาลเขาดูที่เนื้อหาการจัดการจริงๆครับถ้าคุณเป็นคุณรับผิดชอบเรื่องการจ้างโดยตรงการฝึกอบรมการจ่ายประกันสังคมให้ลูกจ้างก็น่าจะถือว่าเป็นนายจ้างโดยตรงแล้วล่ะครับ
ดูที่เนื้อหา ค่ะ
บทเรียนที่สองก็คือกฎหมายฉบับนี้เขาโฟกัสที่จำนวนลูกจ้างทั้งหมดที่บริษัทจ้างอยู่
อือฮึจำนวนทั้งหมด
ใช่ครับไม่ใช่แค่คนที่ทำงานในสำนักงานใหญ่ต้องนับพนักงานทุกคนที่ส่งไปประจำตามที่ต่างๆของลูกค้ารวมกันทั้งหมดเลยถ้าเกินหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่ก็เข้าเกณฑ์ทันที
เข้าใจค่ะ และบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือเรื่องการต่อสู้คดีที่ต้องวางแผนให้ดีแต่เนิ่นๆเลยนะคะ
อันนี้สำคัญมากครับคือต้องยกทุกประเด็นที่เราอยากจะสู้ทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยต้องยกมาให้ครบถ้วนตั้งแต่ศาลชั้นต้นเลย
ค่ะ อย่างคดีนี้ก็คือศาลแรงงานกลาง
ใช่ครับ เพราะถ้าเราไม่ยกประเด็นไหนไว้เนี่ย พอขึ้นไปศาลสูง อย่างศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านอาจจะไม่รับพิจารณาประเด็นนั้นให้เราเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ ก็สรุปได้เลยนะคะว่า Deep Dive ของเราในครั้งนี้ ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าธุรกิจรับเหมาแรงงานเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีสถานประกอบการเป็นของตัวเองแบบชัดเจน แต่ก็ยังถือเป็นนายจ้างโดยตรง แล้วก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายส่งเสริมคนพิการ ถ้ามีลูกจ้างถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ชัดเจนตามนั้นเลยแล้วก็เอออาจจะอยากชวนให้คิดต่อกันอีกนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
พอมีคำตัดสินแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อรูปแบบการทำธุรกิจ หรือว่าโครงสร้างต้นทุนของบริษัทรับเหมาแรงงาน โดยรวมมากน้อยแค่ไหนกันบ้าง
อ๋อ น่าคิดนะคะ
ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับอุตสาหกรรมนี้ต่อไปเลยครับ